นะคะ Spirit Guide ของคุณกำลังบอกอะไรคุณนะคะ ผ่านคลิปนี้ อุ้ยมี angel น้อยด้วยนะคะ ช่วงนี้หลายคนนะคะ อาจจะเห็นสัญลักษณ์บนก้อนเมฆหรือว่าคุณนะชอบมองไปบนก้อนเมฆหรือเปล่า นะบางคนก็เห็นผีเสื้อหลากสีนะคะ สวยงามมาก นั่นคือสัญญาณที่บ่งบอกว่านางฟ้านะคะ กำลังนำทางคุณนะคะ มี angel กำลังนำทางในโดยเฉพาะในเรื่องของความคิดที่คุณ มีอยู่ในแบบ your thought อะความคิดมันมีเหมือนกัน guideline อะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ บางคนกำลังจะ มีการตัดสินใจ หรือว่ามีความคิดที่ชัดเจนบางอย่างเกิดขึ้น ว้าว เลิศมาก9ถ้วยนะคะ ความสุขค่ะ9ถ้วยมันเป็นไพ่แห่งความสมบูรณ์แบบความสุขหรือความแบบเพียบพร้อมทุกอย่างเลย นะคะ เหมือนคุณหมอไม่รู้ว่าคุณตามหาสิ่งนั้นหรือเปล่า หรือคุณ need ความสุขนะ คุณต้องใช้ชีวิตนะ นี่คือสิ่งที่เขาบอก ต้องเรียนรู้ที่จะกล้าที่จะมีความสุขนะคะ กล้าที่จะแบบว่าใช้ชีวิตด้วย 9ถ้วยมันเป็นไพ่ที่แบบว่า มันมีความสุขเชิง happy ไม่กังวลน่ะ นะคะ 7ดาบ 7ดาบนี่ชัดเจนมากเลยอะว่าคำตอบบางอย่างนะคะ ถ้าคุณรู้สึกหรือว่าสงสัย ว่ามันมี toxic หรือว่าอะไรใครปิดบังคุณ หรือความลับบางอย่างที่คุณต้องการคำตอบคุณจะได้คำตอบนั้นค่ะ คุณจะได้คำตอบนั้นนะ King of Pentacles ขึ้นมา โอ้โห มีสัญลักษณ์เยอะมากนะคะ King of Pentacles นี่จะเกี่ยวข้องกับ บารมีนะคะ เป็นคนที่ใจบุญ แล้วมีสัญลักษณ์ของคอร์สอันนี้ขึ้นมา คือชีวิตต้องการความสมดุลนะ ถ้าพูดถึงเรื่องของจิตวิญญาณนะคะ หลายคนเนี่ย คุณพยายามสร้างความมั่นคง นะคะ คุณเป็นคนที่ใจดี เสียสละ แบ่งปันนะคะ อันนี้ พูดก็พูดนะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ บางคนรู้สึกว่า บางอย่างในเรื่องของความมั่นคง นะคะ คุณกำลังแบบมีความคิดหรือมีทิศทางนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคง อยากสร้างบางอย่างเพื่อความมั่นคงของตัวเอง คุณอาจจะคิดอยู่แต่ยังไม่ได้บอกใคร หรือว่ายังไม่ได้กลั่นกรองออกมานะคะ มันมีแผนอยู่ในใจบางอย่างนะคะ หรือตัวเราเองอ่ะ มี secret คุณเจอความลับบางอย่าง ที่จะสามารถทำให้ตัวเราเองอ่ะกลั่นกรองออกมาเป็นรูปธรรมได้อย่างเงี้ย อ่ะ อันนี้คือพลังงานที่ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ ความกังวลนะคะ พลังงานลบๆ หรือนอนน้อยนอนดึกหรือว่าเสพสื่อเสพโซเชียลเกินไปอันนี้ต้องระวังนะคะ บางทีอ่ะ ถ้าเรา ใช้สมองในการคิดหลากหลายหรือแยกแยะหลายๆอย่าง ในเวลาเดียวกันนะคะ ถ้าคุณไม่ได้มีเรื่องคิดอะไรแต่คุณใช้สมองเยอะ นะ อันนี้เขาบอกว่ามันไม่ดี นะคะ มันทำให้สมองเราล้าหรือว่าไม่มีศักยภาพได้ ดังนั้นถ้าคุณอยากที่จะแบบว่าจัดการกับบางทีความคิดเรามันตื้อๆเนาะ คุณจะสัมผัสถึงว่า คุณเดินไป คุณจะไปหยิบเอาแก้วน้ำ พอคุณเดินไปถึงแก้วน้ำ คุณรู้สึกว่าฉันไม่ได้หยิบเอาอะไรเนี่ย ประมาณนี้เกิดขึ้น เหมือนหลงหลงลืมลืมแบบ คือไม่ได้จดจ่อสมาธิสั้น เพราะว่านี่แหละค่ะ คือมันแยกย่อยออกไป คุณคิดเยอะ เรียนรู้ที่จะจัดการกับระบบความคิดของเรา นี่คือ Spirit Guide บอกคุณนะคะ ไปดูว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้คืออะไรคะ Spirit Guide นำทางด้วยนะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคนที่มาเจอ Random นี้เร็วๆนี้ค่ะ 5 ใบ ว้าว เย้ ดีใจด้วย พลังงาน The Sun พลังงานนี้คือ powerful มากๆ นะคะ โชคลาภ ชื่อเสียง ความสำเร็จ การเริ่มต้นพลังชีวิต การกำเนิดนะคะ เลิศมาก การกำเนิดชีวิตใหม่นะคะ New Energy ใหม่กำลังวิ่งเข้ามาค่ะ นี่คือพลังชีวิตด้วยนะคะ เขาเป็นโซล่า จักระที่3พลังงานดีมาก นะคะ ความสำเร็จ นะคะ เชิงแบบ The Sun มัน the best of ในเด็กแล้วอะ แล้วก็สามเหรียญน่าจะเป็นเรื่องดีๆในเรื่องของการเงินธุรกิจนะคะ มีสัญลักษณ์ของแบบการ support เข้ามานะคะในนี้ อันนี้น่าเป็นสัญลักษณ์ของดาวศุกร์ หลายคนน่าจะมี commitment หรือว่าแต่งงานนะคะ แต่หมอโบรู้สึกว่าถ้าเป็นธุรกิจนี้ปังมากๆเลย ถ้าผลลัพธ์ของธุรกิจของคุณหรือว่าการงานของคุณอาจจะได้รับการ support นะคะ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือมีโอกาสทางการเงินที่แบบมาแบบเหมือนเชิงปาฏิหาริย์น่ะ มันจะเป็นแบบโอกาสเข้ามานะ สองกระทา นะ โอกาสเข้ามา หรือมาแบบในลักษณะของ choice ทางเลือก offer ข้อเสนอนะคะ แต่มีโอกาสเข้ามาแน่นอน หรือแม้แต่สิ่งที่เราทำอยู่ มันจะดีขึ้นอย่างเยอะ เยอะมากๆนะคะ เลิศ 1-1 ขึ้นมา ไม่ใช่ 1-1 อันนี้นะคะก็คือ2กระทา ทำไมมัน อ๋อ Ace of Wands 1กระทา หลายคนมีโอกาสได้โปรเจกต์ ได้การงานนะคะ การงานคือปังมากๆ มันอยู่ในมือคุณ เหมือนคุณจะคว้าชัย อย่างเช่นแบบได้โปรเจกต์ ได้งาน หรือว่าอะไรเงี้ย แล้วก็มีคน support นะคะ รู้สึกว่าจะได้ มีงานใหญ่เข้ามา มีงานใหญ่เข้ามา มีโอกาสเข้ามา อันนี้เลิศมาก อันนี้ The Death นะคะ คือการสิ้นสุดของบางอย่าง มีการเกิดแล้วก็การสิ้นสุดนะ พลังงานนี้มันแบบ มันเหมือนจบแล้วเริ่มต้น นะคะ หลายท่านกำลังจะจบวงโคจรที่ไม่ดีโดยเฉพาะ toxic คุณอาจจะจบเรื่องที่ไม่ดีได้นะคะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ พลังงานนี้แบบชัดเจนมากเลยว่าความสำเร็จชีวิตชีวาของคุณจะมาภายใน 30 วันหรือ 1 เดือน นะคะ แล้วเรื่องดีๆของคุณเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ย ชัดเจนมากๆเลยนะคะว่าน่าจะ 45 วัน นะคะ หรือว่าจากนี้ไปเลยนะคะ จากนี้ไปเลยเรื่องเงินดีมากๆ แต่เปิดขึ้นมาเราก็ชื่นใจเราได้ The Sun โอเคหมอโบขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ที่ได้พบได้เจอคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ยืนยันดวงปังพลังชีวิตเราด้วยนะ love ๆค่ะ